ครับผมมื้อนี้พากันมาเบิ่งไอ้ บอนด่างนะครับใบบอนด่างนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เด้อ เอา ร้านตั้งเจริญศรีบ้านพานนะครับ เอามีหลายครับ ในสวนเราก็มีอีกนะครับเยอะแยะเลย ต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า สาม สอง สอง เจ็ด ศูนย์นะครับ บอน ที่ยอมเล่นนะครับ บอนด่างนะครับ สวยๆเลย ต่อได้นะครับ เก้า สาม สอง ห้า สาม สอง สอง เจ็ด ศูนย์นะครับ สวยๆเลย